ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิธีการเล่น Mindbug สนับสนุนโดย Mean Book ขั้นตอนการ set up ให้นำการ์ดทั้งหมดมาสับรวมกัน แล้วแจกให้ผู้เล่นทั้งสองคนคนละสิบใบ และให้ผู้เล่นทั้งสองคนสับการ์ดของตัวเอง แล้ววางไว้เพื่อเป็นกองจั่ว วางการ์ด Mindbug สองใบไว้ข้างๆ แล้ววางพลังชีวิตเอาไว้โดยเริ่มต้นที่ สาม ให้ผู้เล่นจั่วการ์ดของตัวเองคนละห้าใบ แล้วตัดสินกันว่าใครจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน จะเป่ายิงฉุบ โยนหัวก้อย หรือจะจั่วการ์ดจากกองใหญ่ เพื่อดูว่าใครได้พลังเยอะกว่าก็จะได้เริ่มก่อน
เป่ายิงฉุบ
ก่อนจะไปดูขั้นตอนการเล่น เรามาดูตัวอย่างการ์ดกันก่อนดีกว่า การ์ดแต่ละใบจะประกอบไปด้วย สี่ ส่วน ค่าพลังของ creature ยิ่งมีเยอะก็จะถือว่าโจมตีได้ดี ชื่อของ creature รูปภาพของ creature และความสามารถของ creature ที่จะมี keyword บอกไว้โดยมีดังนี้ บ้าคลั่ง creature สามารถโจมตีได้สองครั้ง นักล่า เมื่อ creature ตัวนี้โจมตี สามารถเลือก creature ศัตรูตัวไหนก็ได้มาป้องกัน มีพิษ เมื่อ creature ตัวนี้โจมตี creature ศัตรูจะพ่ายแพ้ด้วยเสมอ ต่อให้มีพลังเยอะมากกว่าก็ตาม ชีเด้ ซ่อนตัว เมื่อ creature ตัวนี้โจมตี creature ศัตรูจะต้องมีซ่อนตัวด้วยเหมือนกันถึงจะป้องกันได้ แข็งแกร่ง ถ้า creature ตัวนี้พ่ายแพ้ แต่ยังไม่อยู่ในสถานะหมดแรง ให้มันหมดแรงแทน ต้องโดนโจมตีสองครั้งถึงจะพ่ายแพ้นั่นเอง ลงสนาม เมื่อ creature ลงสนามจะเกิดผลตามที่มันบอกทันที และถ้าใช้ Mindbug ผลของการลงสนามจะเกิดขึ้นกับฝ่ายที่ใช้ Mindbug ไม่ใช่ผู้ที่ลงการ์ดนะครับ โจมตี เมื่อสั่ง creature โจมตีจะเกิดผล ก่อนที่อีกฝ่ายจะประกาศป้องกัน พ่ายแพ้ เมื่อ creature พ่ายแพ้จะเกิดผลทันที วิธีการเล่นในเกมนี้ผู้เล่นจะผลัดกันทำ action คนละหนึ่ง action เมื่อผู้เล่นทำ action ใดๆแล้ว อีกฝ่ายจะได้ทำ action ต่อทันที โดย action หลักๆจะมีดังนี้ เล่นการ์ด creature ให้เล่นการ์ด creature จากบนมือลงบนสนาม เมื่อเล่นการ์ดแล้วให้จั่วขึ้นมาบนมือให้ครบห้าใบเสมอ ถ้ากองจั่วหมดก็ไม่ต้องจั่วนะ Mindbug เมื่อผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเล่นการ์ด creature ลงบนสนาม ผู้เล่นสามารถ Mindbug ใส่ทำให้ creature ที่ฝ่ายตรงข้ามเล่นมากลายเป็นของเรา และยังสามารถทำให้เกิดความสามารถลงสนามได้อีกด้วย โจมตี ผู้เล่นสามารถสั่งให้ creature ทำการโจมตีได้ โดยให้ผู้เล่นที่ถูกโจมตีเลือกป้องกันว่าจะรับการโจมตีโดยตรง หรือจะเลือก creature ผู้เล่นออกมาป้องกัน ถ้ารับการโจมตีโดยตรง ผู้เล่นที่ถูกโจมตีจะเสียพลังชีวิตหนึ่งหน่วย ถ้าให้ creature มาป้องกัน ให้ดูที่ค่าพลังของ creature หาก creature ตัวไหนมีน้อยกว่า creature ตัวนั้นจะพ่ายแพ้ทันที หากเท่ากันจะพ่ายแพ้ทั้งคู่ การป้องกันการโจมตีไม่นับว่าเป็น action นะ ใครที่สามารถทำให้พลังชีวิตของศัตรูเหลือศูนย์ก่อนได้ก็จะเป็นฝ่ายชนะ และนี่ก็คือวิธีการเล่น Mindbug เอามาดิ